สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นรีวิว VS Youlong ครับ อันนี้เป็น Youlong รองเท้านะ ไม่ใช่ไม้แบตนะ อันนี้ก็ได้ใช้มาพักใหญ่ๆแล้วแหละ แต่จริงๆอ่ะพอใส่ สองสาม ครั้งก็พอรู้เรื่องแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะ VS Youlong เนี่ยเป็นรองเท้าในกลุ่มพวก Stability เนาะในความเห็นผมนะครับ มันอาจจะไม่ใช่ all around อย่างที่เรารู้จักกันปกติอย่างพวก แซด หกสาม หรือว่าอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะไม่ใช่แนว support แบบ cushioning เหยียบแบบหยุ่มๆอะไรอย่างนั้นนะครับ หรือว่าเด้งอะไรแบบนั้นเนาะ อันเนี้ยเน้นในเรื่องของ Stability แล้วก็การยืนการอยู่ตัวอะไรมากกว่า แต่ถามว่ายังนุ่มอยู่ไหมก็โอเคอยู่ในเรื่องของการรับแรงกระแทกนะครับ มันก็อาจจะไปตรงคล้ายๆพวก Eclipse ของ Yonex เนาะ แต่ผมว่าอันเนี้ยมันมีข้อแตกต่างจาก Eclipse อยู่คือมันไม่ได้แฟตแล้วก็ติดพื้นไปซะทีเดียว มันก็เลยยังทำให้ตรงกลางเท้าอ่ะยังยืดหยุ่นได้อยู่บ้างนะครับ อาจจะไม่ได้รับแรงกระแทกเต็มๆอย่างตัวพวก Eclipse อะไรอย่างนั้นเนาะ เดี๋ยวก็ลองไปดูกันแล้วกันว่ามันใส่อะไรมาบ้างนะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็น upper นะครับ upper นี่น่าจะเป็นไฮไลท์เลยนะ เพราะว่าเราเห็นว่ามันไม่เหมือนกับรองเท้าทั่วไปที่มันเป็นหนังหรือว่าเป็นอะไรเงี้ย อันนี้ก็ออกเป็นยางคล้ายๆยางนะครับ ซึ่งมันก็ก็คือยางนั่นแหละ แต่มันเป็นวัสดุที่มันปรับคุณภาพมามากขึ้น ก็คือตัว เค พี ยู นะครับ ก็เป็นหนึ่งใน พี ยู ชนิดหนึ่งเนาะที่ถูกปรับคุณภาพหรือว่าถูกดัดแปลงให้มันมีคุณภาพมากขึ้น ทั้งในเรื่องของความแข็งแรง น้ำหนักเบา ในเรื่องของการใส่สบายอะไรเงี้ย หรือว่าในเรื่องของความคงตัวการยืดหยุ่นอะไรต่างๆของยางอันนี้นะครับซึ่งมันก็จะเอามาใช้ในส่วนที่เป็น fitting ของรองเท้านะครับ ก็คือล็อกเท้าด้านข้าง แล้วก็ด้านหน้าเท้าอะไรเงี้ยให้มันอยู่ตัวมากขึ้น แล้วก็หลักๆเลยเนี่ยคือในเรื่องของความแข็งแรงแล้วก็ความทนเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นพวกหนังธรรมดาหรือว่าอะไรเงี้ยเราใส่ไปสักพักเนี่ยก็จะเริ่มขาดง่ายแล้วนะครับ อันนี้ก็จะทนขึ้น ไม่ว่าจะเอาไปสไลด์พื้นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ ก็จะมีความทนที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ยังทำให้ตัว fitting ของรองเท้าอ่ะเวลาเรารัดหรือว่าเรามัดเชือกอะไรเงี้ยมันเข้ากับเท้าแล้วก็มันอยู่ตัวมากขึ้นด้วยแต่มันก็ยังเป็นผ้าอยู่ด้านในนะ เวลาเราใส่รองเท้าเนี่ยจุดที่สัมผัสระหว่างถุงเท้ากับรองเท้าเนี่ยก็ยังเป็น feeling ของผ้าอยู่นะครับ ยังเป็นความนุ่มอยู่ ไม่ได้รู้สึกว่ามันแข็งหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะ ด้านในก็ยังเป็นผ้าอยู่ครับ ตรงข้างหน้าเนี่ยตรงเนี้ยก็ยังเป็นผ้าเนาะ แล้วก็ตรงด้านข้างก็ยังมีส่วนที่เป็นผ้าอยู่หลายจุดอยู่เหมือนกันนะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเราสังเกตดูโดยรวมของรอบรองเท้าอ่ะในเรื่องของผ้าหรือว่าเป็นรูระบายอากาศหรือว่าอะไรเงี้ยยังค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นหรือว่าคู่อื่น อย่างเช่นพวกที่เป็นรองเท้าหนังอย่าง หกสาม แซด ที่เราใช้ปกติตัวรูระบายอากาศก็อาจจะมีไม่เยอะเนาะ มีแค่ตรงหน้าเท้าหรือว่าอะไรเงี้ย แต่เนี่ยถึงมันเป็นพลาสติกโดยรวมนะครับ มันก็ยังมีรูระบายอากาศที่ค่อนข้างเยอะอยู่ดี เพราะงั้นเนี่ยในเรื่องของการระบายอากาศผมว่าค่อนข้างโอเค ออกแบบมาได้โอเค แล้วก็ตัวผ้าอะไรต่างๆก็มีรูที่ชัดเจนเนาะลองดูตามภาพเลยก็ได้นะ ใกล้ๆคือรูมันค่อนข้างชัดมาก แล้วก็ใหญ่มากนะครับ เนื้อผ้าอย่างเงี้ยค่อนข้าง flow เนาะมันไม่ได้เป็นเนื้อผ้าที่แบบเอามาเน้นใช้ในเรื่องของความแข็งแรงอ่ะมันเอามาใช้ในเรื่องการใส่สบายมากกว่า แล้วก็การระบายอากาศมากกว่าเนาะมันก็เลยค่อนข้างดีนะครับถ้ายังเห็นไม่ชัดอีกเนี่ยเดี๋ยวก็ดูตามนี้เลยแล้วกันน่าจะเห็นชัดขึ้นนะครับว่ามันมีรูตรงไหนบ้างเนาะในส่วนของด้านหน้าเนี่ยหรือว่าสามส่วนสี่ของรองเท้าอ่ะในเรื่องของการระบายอากาศค่อนข้างโอเคมาก ในส่วนของ เค พี ยู ที่เป็นพลาสติกเนี่ยทั้งในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ส่วนอื่นนะครับที่เป็น เค พี ยู ด้วยเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการล็อกเท้าได้ดีนะการยืดหยุ่นมันน้อยกว่าหนังก็จริงนะครับแต่มันเหมาะกับการที่เป็นรองเท้า Stability เพื่อที่จะล็อกเท้าได้ดี แล้วก็ไม่ให้เท้าเนี่ยมันขยับเขยื้อนโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะในเรื่องของอาการบาดเจ็บอะไรต่างๆก็จะน้อยลงนะครับเพราะงั้นเนี่ยพลาสติกที่เป็น เค พี ยู ของอันเนี้ยก็เลยเป็น key หลัก แล้วก็เป็นส่วนจำเป็นในการล็อกเท้าสำหรับในส่วนของ upper เพื่อที่จะทำรองเท้าที่มี stability ที่ดีได้นะครับไม่ใช่แค่ว่า midsole หรือว่า insole มันยืนอยู่อย่างเดียวแล้วจะดีเนาะตอนที่เราขยับหรือว่าอะไรเงี้ยหน้าผ้าเนี่ยก็ต้องล็อกเท้าเราได้ดีด้วย ซึ่งการที่เราใช้ เค พี ยู เนี่ยมันก็เพื่อให้ยืดหยุ่นได้น้อยกว่าตัวหนังหรือว่าตัวที่เป็นผ้าปกติ แล้วก็ยังยืดหยุ่นได้อยู่นะครับแล้วก็ทำให้มีน้ำหนักเบาด้วย มีความแข็งแรงด้วย แล้วก็ยังมีความใส่สบายด้วย อันนี้ก็คือตัว เค พี ยู ที่เป็นวัสดุหลักของตัว upper เลยนะพอเรามาดูรองเท้าที่มันเป็นผ้าปกตินะครับเนี่ยกดไปมันก็จะยืดหยุ่นได้มากขึ้นเนาะแล้วก็มันก็จะมี support แค่ช่วงหน้าแล้วก็ช่วงด้านข้างช่วงด้านหลังอะไรเงี้ยของข้อเท้าอ่ะก็ด้านข้างก็ไม่ได้ support นะครับซึ่งมันจะต่างกับตัว เค พี ยู หรือว่าพวกที่เป็นพลาสติกอะไรเงี้ยเนี่ยมันจะ support เยอะเลย ส่วนไหนที่มีก็ support นะครับคู่นี้ก็มีทั้งหน้าเท้าเนาะซึ่งการ support แบบเนี้ยมันก็ดีนะครับมันทำให้เวลาเราเบรกแรงๆหรือว่าอะไรเงี้ยเท้ามันไม่ได้ไถลแล้วก็ตัว upper เนี่ยมันจะช่วยล็อกเท้าไว้นะมันก็ทำให้อาการบาดเจ็บจากการเบรกที่เราแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยมันน้อยลงนะครับอันนี้ก็มีตัว เค พี ยู เนี่ยก็ช่วยเรื่องความทนด้วยนะเนี่ยตัวด้านหน้าเนี่ยถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยจะมีแบบพลาสติกบางๆอะไรอย่างงี้ถูกปะตัวด้านข้างที่มันจะเป็นจุดที่ขาดบ่อยหรือว่าจุดที่เสียดสีบ่อยอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็จะเป็นแบบพวกพลาสติกหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะหลุดได้นะครับอันเนี้ยก็เป็น เค พี ยู เลยทั้งรองเท้าเลยความทนอะไรต่างๆก็ดีขึ้นเนาะจะเสียดสียังไงก็ยังทนอยู่นะครับอย่างมากก็คงหลุดออกจากแผ่น midsole เพราะงั้นเนี่ยในเรื่องของความทนตอนเสียดสีหรือว่าอะไรเงี้ยก็ดีมากนะครับอีกด้านข้างนึงก็มีด้วยนะก็มีทั้งสองด้านทั้งคู่อ่ะทั้งรองเท้าอ่ะ upper ก็ป้องกันการเสียดสีหรือว่าต่างๆได้ดีเนาะแล้วก็ความทนอะไรต่างๆค่อนข้างดีด้วย แล้วก็ช่วย support ตัวเท้าอะไรต่างๆได้ค่อนข้างดีนะครับก็สมกับเป็นรองเท้า Stability นะอ่ะอันนี้ก็ดูรูเนาะแล้วก็ก็มีพวก texture พวกอะไรเงี้ยก็สวยดีนะครับโดยรวมก็ยังสวยดีเนาะในเรื่องของการใช้งานรูระบายอากาศอะไรต่างๆ ก็โอเค ในเรื่องของการระบายอากาศของ upper เนี่ยก็ทำได้ดีไม่ได้แย่เลยนะตอนแรกคิดว่ามันเป็นพลาสติกทึบๆนะครับแต่มันก็ยังสู้ไอ้พวกที่มันเป็นผ้าทั้งอันอย่างเงี้ยไม่ได้เนาะอันนี้ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะครับแต่โดยรวมเนี่ยแค่ตัว รองเท้ามันเองอะถ้าวัดที่ตัวรองเท้ามันเองอย่างเดียวไม่เทียบกับใครอะการระบายอากาศก็ถือว่าดีแล้วหรือว่าถ้าเทียบกับตัว แซด หกสาม อะไรเงี้ยผมว่าก็ยังระบายอากาศดีกว่า แซด หกสาม นะดูดิ แซด หกสาม มันก็อย่างที่เห็นอะคือรูไม่ได้เยอะนะครับโดยรวมจริงอะดูดิของ Youlong อะรูระบายอากาศเยอะกว่า เอช เอ็น บี อีกนะเพราะงั้นเนี่ยในเรื่องของการระบายอากาศโอเคนะไม่ต้องห่วงเลยโอเคเลยส่วนในเรื่องของ comfort แล้วก็ในเรื่องของ fitting อะไรเงี้ยก็ทำได้ดีนะครับตัว upper อันเนี้ยค่อนข้างล็อกดีเนาะอ่ะอันเนี้ยดูดิดูเวลาล็อกมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะมันก็จะค่อนข้างอยู่ตัวนะครับด้วยตัวของ upper มันเองนะเนี่ยแล้วก็ยังพอยืดหยุ่นได้แต่ไม่เยอะนะถ้าเทียบกับตัวที่เป็นผ้านะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของ collar นะครับส่วนตรงเนี้ยตรงเนี้ยก็จะเป็น U shape นะครับตามนี้เนาะแล้วก็มีตัวข้อเท้าแล้วก็มีด้านหลังนี้ก็ค่อนข้าง support ได้ดีนะเนี่ยไอตัวข้างในข้างหลังเนี่ยก็เป็น groove รับส้นเท้าอะไรเงี้ยเนาะก็ช่วยในการล็อกข้อเท้าอะไรเงี้ยได้ดีไม่ได้แบบดันเท้าจนแน่นเกินไปนะไอตรงข้อเท้าเนี่ยก็เหมือนบุโฟมบุฟองน้ำอะไรด้วยนะครับก็เป็น support ได้ดีอืมแต่ก็มีความแข็งอยู่หน่อยๆนะก็ถือว่าโอเคในเชิงที่มันเป็นรองเท้า stability อ่ะมันก็ล็อกข้อเท้าได้อยู่ตัวดีนะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของ heel cup นะด้านหลังเนี่ยตรงสีเหลืองเนี่ยคือ heel cup ตรงเนี้ยล็อกแน่นมากนะครับแข็งมากแล้วก็เวลามันโดนแสงโดนอะไรเนี่ยเห็นปะสีมันจะ fade สีแดงหน่อยอะไรเงี้ยสีมันจะ fade ไปมาก็เท่ดีนะแต่ในเรื่องของการใช้งานตรงเนี้ยค่อนข้างดีนะครับไอ้ตรง heel cup ตรงเนี้ยแข็งมากแล้วกดไม่ค่อยลงเลยล็อกส้นเท้าอะไรต่างๆได้ค่อนข้างดีนะค่อนข้างแบบเยี่ยมอะ stability แบบสุดๆเลยตรงเนี้ยแล้วก็มีไอ้ตัวดึงด้านหลังนี่ด้วยนะอืมแต่ปกติผมไม่ค่อยใช้ดึงนะผมก็สอดนิ้วเข้าไปตรงข้างหลังนั่นแหละแล้วก็ดึงเอานะครับเพราะว่าปกติผมก็ไม่ได้ค่อยถอดเชือกรองเท้าเท่าไหร่อยู่แล้วนะก็ไม่ค่อยได้ใช้แต่ใครใช้ก็ดีนะครับมันช่วยรักษาอายุรองเท้าเนาะต่อมาก็เป็นส่วนของลิ้นรองเท้านะลิ้นรองเท้านี่มันจะไม่ได้หนามากนะครับมันก็เป็นผ้าอาจจะไม่ได้บุฟองน้ำหนามากนะแต่ก็ดีคือมันไม่ค่อยกดหน้าเท้าดีเพราะว่าถ้ามันเป็น เค พี ยู อ่ะเหมือนที่เราดึงให้ดูเมื่อกี้มันก็จะหดมาถูกป่ะแต่ถ้ามันหนาอีกเนี่ยมันก็จะกดหลังเท้าเราไปอีกนะครับก็ทำให้บาดเจ็บได้เนาะอันนี้มันก็เหมือนว่าเป็นจุดเอาไว้กันการกดหน้าเท้าเฉยๆนะก็เลยไม่หนามากแล้วก็ตรงเนี้ยก็ยังเป็นผ้าเป็นรูที่ระบายอากาศได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับแล้วก็ตอนใส่ตอนอะไรเงี้ยค่อนข้างสะดวกอยู่นะค่อนข้างโอเคอยู่ไม่ได้ติดหรือว่าดันเหมือนพวก แซด หกสาม อะไรอย่างนั้นที่มันเป็นฟองน้ำหนาๆนะครับแต่ก็ยังโอเคนะมัดเชือกอะไรแน่นก็ยังสบายอยู่ไม่ได้รู้สึกว่ามันกดหน้าเท้าเยอะเนาะต่อมาเดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของ midsole นะในโฟมมันเป็น midsole เนี่ยมันก็ไม่ได้หนานะครับในชั้นของโฟมเห็นปะขาวๆอ่ะมันไม่ได้หนามากนะแต่ผมว่ามันกดลงไปแล้วมัน firm กำลังดีการใช้งานอะไรต่างๆมันออก firm มากกว่าคล้ายๆรองเท้าพวก Mizuno Asics อะไรงั้นอะที่บางทีอ่ะตัวพื้นโฟมอ่ะมันไม่ได้หนามากนะครับแต่เวลาเหยียบไปอ่ะมันไม่รู้สึกว่ากระด้างหรือว่าสะเทือนอะไรอย่างนั้นนะมันก็รับแรงได้ดีกระจายแรงได้ดีด้วยการออกแบบมันเนาะแล้วก็ชนิดโฟมด้วยเขาบอกว่าตรงนี้มันเป็น อี วี เอ นะถ้าเทียบกับตัวอื่นอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเป็นแบบพื้นสูงเลยเห็นปะตัวโฟมเนี่ยมันจะเยอะนะครับเนื้อโฟมชั้นโฟมความหนาหรือว่าอะไรเงี้ยดูดิแต่ผมว่าไอ้ตัวความหนาแน่นอะไรต่างๆไอ้ตัว อี วี เอ ของตัว Youlong ผมว่าเยอะกว่าถึงแม้ว่าตัว ชั้นมันจะบางกว่าก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เนี่ยมันก็จะมีโฟมเยอะเนาะข้อเสียของมันเนี่ยมันก็จะช่วยดันเท้าหรือว่าอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เราปวดเท้าได้ แล้วก็โฟมที่มันเด้งหรือว่ามันเยอะเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เรายืนอยู่ตัวได้ยากนะครับเรื่อง stability อะไรเงี้ยก็จะน้อยลงเนาะอันเนี้ยมันเน้นเรียบเลยเห็นปะตัวโฟม midsole มันจะเน้นแบบ stability เลย แล้วก็จะมีไอ้ส่วนของตัว anti torsion ตรงกลางนะครับ อันนี้มันจะไม่เหมือนกับอันอื่นนะ อันนี้ถ้าเป็นอันเนี้ยเห็นปะมันจะเป็นบิดบิดเนี่ย มันจะมีไอ้ตัวเนี้ยดามขึ้นมาอีก มันก็ทำให้รู้สึกว่ามัน fix ตรงกลางเท้าเนาะทำให้เรารู้สึกแบบบางทีกดเท้าได้อะไรเงี้ยเนี่ยเราลองเทียบกันดูเลยก็ได้ ความสูงหรือว่าอะไรเงี้ยตรงกลางเท้าอะตัวที่เป็นตัวหมุนๆเนี่ยเห็นปะจะสูงกว่า แล้วก็ตัวโฟมอะไรต่างๆก็จะสูงกว่านะ ซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะดูสูงเท่ากันนะ แต่ไอ้ตัวโฟมด้านข้างอะไรเงี้ยมันไม่ได้นูนหรือว่าไม่ได้ชันออกมาเนาะ มันก็เลยทำให้ไอ้ตัวโยหลงเนี่ยมันรู้สึกว่ามันแฟลตมากกว่า หรือว่ามันเรียบมากกว่า การยืนอะไรต่างๆก็อยู่ตัวมากกว่านะครับ เนี่ยพอมาเนี้ยก็จะเป็นแบบตรงกลางเห็นปะมันจะนูนขึ้นมาหน่อย ถ้าเห็นชัดเลยเนี่ยก็คืออย่างตัว แซด หกสาม แล้วเทียบกับโยหลงเห็นปะตรงกลางที่มันเป็นร่องดันขึ้นมา ตัวโยหลงนิดเดียวเองนะครับ หรือว่าเรียกแทบติดพื้นเลยนะ ตัว แซด หกสาม เนี่ยคือชันมากเนาะ ซึ่งบางทีใส่ไปอาจจะรู้สึกว่ามันดันเท้าในช่วงตรงกลางนะ ก็อาจจะทำให้เจ็บเท้าได้ หลายๆ คนที่มีอาการดันเท้าก็เปลี่ยนมาใส่พวก stability ที่มันเป็นแฟตอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่มันอาจจะไม่ได้แฟตเท่ากับพวก Eclipse อะไรงั้นนะ พวก Eclipse อะผมว่ามันอาจจะแฟตไปหน่อย อันนี้มันยังรอง อันนี้มันยังมีส่วนที่รองรับในส่วนอุ้งเท้าอยู่บ้างนะครับ ก็อาจจะแฟตแหละ แต่ก็ยังพอโอเคอะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันติดพื้นไปเลยอะไรอย่างนั้นอะจนรับแบบแรงกระแทกเต็มๆอะไรเนาะ โดยรวมอะ support ก็ถือว่าโอเคนะ มันอาจจะไม่ได้แบบนุ่มเด้งหรือว่าอะไรงั้นนะครับ แต่ค่อนข้าง firm แล้วก็โดดอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกถึงแรงปะทะหรือว่าการกระแทกอะไรเยอะนะ ยังถือว่าโอเคนะ อาจจะไม่รู้สึกนุ่มแต่ firm ดี ต่อมาก็เป็นตรงนี้นะครับไอ้ตรงพวก anti torsion อะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นพวกเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เป็นบิดบิดอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยก็กันบิดได้ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยบิดซ้ายบิดขวา แต่จะเห็นว่าอันเนี้ยมันยังบิดพอบิดได้อยู่นะ บิดได้หน่อยๆ ได้ประมาณหนึ่งเห็นปะงอด้านหน้าด้านหลังก็พอได้อยู่นะครับ มันเป็นแบบคล่องตัวเนาะ ส่วนอันเนี้ยลองดูเนี่ยเห็นปะตรงเนี้ยมันจะต่างกันนะครับ อันนี้คือมันจะยาวเลยนะ เห็นปะเกือบครึ่งหนึ่งอ่ะเนี่ยมันก็จะพอบิดได้หน่อยนึงแหละ แต่มันน้อยมากอ่ะ มันใช้แรงในการบิดค่อนข้างประมาณหนึ่งนะ แล้วก็ข้างหน้าข้างหลังเนี่ยจะนิดนึงนะ แต่จะขยับได้แค่ข้างหน้า เพราะว่าตัวแผ่นเนี่ยมันไม่ได้ล็อกข้างหน้านะไม่งั้นตัวเท้ามันจะงอไม่ได้เนาะ โดยรวมเนี่ยผมว่าไอ้ตัว Youlong เนี่ย stability อะไรต่างๆดีกว่านะ ลองขยับดูมันก็โอเคกว่า และแถมยังมีตัวคาร์บอนตรงกลางเหมือนกันด้วยเนาะ อันนี้มันจะเน้นตรงกลางเท้าไปหน่อยนะ เห็นปะไอ้ตัวโครงอะไรต่างๆ มันจะอัดแน่นอยู่กลางเท้านะครับ มันก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกว่าเราดันกลางเท้าอยู่บ้างนะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นซ้ายขวาเห็นไหม เพราะงั้นนะเวลาเรากดลงมาอย่างเงี้ย มันก็จะกระจายแรงได้ดีนะ ไม่ได้รู้สึกแบบดันตรงกลางอะไรงั้น ถ้าเราลงเต็มเท้านะครับ แต่ถ้าเราลงปลายเท้าส้นเท้าเนี่ยเราอาจจะยังไม่รู้สึกอะไรมากเนาะ มันก็จะช่วยเวลาเราแบบเหยียบลงไปอย่างเงี้ยตัว stability แรงต่างมันจะดีกว่า เพราะว่ามันมีการบิดทั้งซ้ายทั้งขวาไง อันนั้นมันจะต้องให้บิดให้ถึงตรงกลางเท่านั้นนะครับ มันถึงจะออกผลเยอะเนาะ ตัวเนี้ยเวลาบิดซ้ายขวาเนี่ยมันก็จะมีผลอยู่บ้าง อืม อันเนี้ยมันก็จะเน้นในเรื่องการยืนให้อยู่ตัวมากกว่านะครับ กระจายแรงให้ทั่วแบบทั้งเท้ามากกว่า มันก็ยังพอบิดได้บ้างนะ ไม่งั้นมันขยับไม่ได้เลย มันก็จะแบบขยับยาก การเคลื่อนที่อะไรต่างๆ footwork อย่างเงี้ย ไปซ้ายไปขวาก็จะยากนะ แต่นี้จะเน้นยืนเต็มเท้าหรือว่าอะไรเงี้ยสบายกว่า ตัวที่เป็นตัว หมุนๆเนาะแล้วก็มีแผ่นคาร์บอนตรงกลางด้วย อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เสริมในเรื่องของการกันบิดด้วยนะ ตัวเนี้ยกันการบิดซ้ายขวาค่อนข้างเยอะ แต่มันก็ไม่ได้แบบหนาอย่างเนี้ยดูนี่ดิหนามากเลยเห็นปะมันก็คือไม่บิดแน่นอนอะแต่มันก็กระจายแรงไม่ค่อยได้ดีมาก อันเนี้ยมันซ้ายขวาไม่หนาก็จริง แต่โดยโครงสร้างมันแล้วอะมันกระจายแรงได้ดี แต่ก็ยังพอบิดได้อยู่จะได้เคลื่อนที่ได้สะดวก อีกนัยหนึ่งตรงนี้มันเหมือนว่าเป็นจุดเชื่อมต่อนะทำให้พวก transition เท้าอะไรต่างๆเนี่ยมันดีนะจากตัวข้างหลังนะครับหรือว่าตัวแถวๆส้นเท้าเนี่ยเชื่อมต่อตรงกลางเท้าแล้วก็ไปจนถึงหน้าเท้าอะไรเงี้ยทำให้มันเหมือนว่าเป็นส่วนเดียวกัน ซึ่งถ้าเป็นตัวรองเท้าอย่างตัว แซด หกสาม หรือว่าตัวหมุนๆเนี่ยมันจะเหมือนว่าแยกระหว่างหน้าเท้าแล้วก็ส้นเท้านะอันนั้นก็เป็นแบบพวก all around อะไรเนาะมันก็จะได้เคลื่อนที่ได้แบบอย่างอิสระมากขึ้น แต่เนี่ยมันเหมือนว่าให้เวลาลงทีเนี่ยลงทีแล้วว่าเคลื่อนที่ทีอะไรเงี้ยก็จะไปทั้งเท้าเลยนะก็จะเหมือนว่าเน้นวางเท้าให้คงที่มากกว่า ถ้าเน้นแบบวางปลายเท้าเนี่ยก็ไม่คงที่ถูกป่ะอืมก็วางทั้งเท้าไปเลยก็คงที่มากกว่า แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการล็อกไม่ให้เราแบบวางแค่จุดใดจุดหนึ่งมากเกินไปด้วยครับก็เป็นรองเท้า Stability ที่ค่อนข้างดีนะตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ย้ำว่ามันเป็นรองเท้า Stability นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของตรงนี้ต่อนะดูเนี่ยดูตัวโฟมก็ได้เช่นพวก stack height อะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาวัดกันดู เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าอันนี้มันแฟตกว่าเนาะเนี่ยเราวัดจากส้นเท้าปุ๊บอันนี้เห็นปะกับหน้าเท้าหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยเชิดมากไอ้ตรงที่อยู่ตรงกลางมันก็ไม่ค่อยงอมากนะครับดูดิอันนี้วัดส้นเท้าไปหน้าเท้าเนี่ยดูเห็นปะตรงกลางโค้งมากนะมันก็จะเน้นแบบกลิ้งไปข้างหน้าเนาะเราจะเห็นตัวช่วงหน้าเท้าเห็นไหมช่วงปลายเท้าเงี้ยตัวที่เป็นหมุนๆจะเชิดกว่า มันก็จะเน้นในเรื่องของการกลิ้งเท้าไปข้างหน้าเคลื่อนที่ไปข้างหน้าไวๆอย่างเงี้ยมากกว่านะครับแล้วก็กลิ้งเท้าเนี่ยหน้าหลังอะไรเงี้ยมากกว่ามากกว่าตัว Youlong นะ Youlong เนี่ยมันจะไม่ค่อยกลิ้งมากเนาะไอตัวการกลิ้งไปข้างหน้าอะไรเงี้ยจะไม่เยอะแต่ถ้าจะเน้นให้ยืนอยู่เยอะกว่าแน่นอนครับเนี่ยดูมันก็จะกลิ้งแบบหน่อยเดียวไม่ได้เยอะนะก็จะเน้นแบบก้าวก้าวอะไรเงี้ยมากกว่าก้าวอย่างคงที่เนาะเนี่ยลองวัดดูเลยก็ได้เห็นปะมันจะเชิดกว่าอย่างชัดเจนนะถ้าเทียบกับ แซด หกสาม เนี่ย แซด หกสาม ก็เชิดกว่า Youlong เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็เป็นรองเท้าประเภทเดียวกันกับตัวหมุนๆเนาะ แซด หกสาม โดยรวมในภาค midsole ก็โอเคครับเน้นในเรื่องของการ stability ตัว cushion เนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันเด้งมาก แต่ก็รู้สึกว่ามันรับแรงหรือว่ากระจายแรงดีพอที่จะทำให้ไม่รู้สึกว่ามันสะเทือนมากเนาะแล้วก็ในเรื่องของการวางเท้าอะไรเงี้ยเป็นหลักมากกว่า คือวางไปแล้วนิ่งอ่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันเด้งจนแบบมันเมื่อยข้อเท้าอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็พวก anti torsion อะไรต่างๆก็จะเน้นในเรื่องของการกระจายแรง แล้วก็การทำให้ตัวเท้าหน้าหลังเนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวกัน ก็วางเท้าได้เต็มเท้าได้ดีกว่า กระจายน้ำหนักอะไรต่างๆ ได้ดีกว่านะครับจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า หรือว่าการเคลื่อนที่ไวๆอะไรขนาดนั้นนะอันนี้ก็เป็นใน part midsole ของ Youlong นะครับต่อมาก็แวะที่ insole หน่อยแล้วกัน insole เนี่ยผมค่อนข้างชอบมากนะของ VS แล้วก็ในรองเท้ารุ่นใหม่ๆอย่างเงี้ยอย่างพวกตัว สองพัน บาทขึ้นไปอะไรเงี้ยตัว insole อ่ะค่อนข้างโอเคนะครับมันยังมีความ firm อยู่เนาะมันไม่ได้แบบ insole บางๆไอตัวด้านหลังอ่ะที่เป็นตัว U เงี้ยตัว heel cup ตรงเนี้ยก็เป็นตัวรับส้นเท้าได้ดี แล้วก็ที่ชอบเลยเนี่ยคือตัวด้านหน้านะครับเราจะสังเกตว่าตัวด้านหน้าเนี่ยของ insole นะไม่ใช่ midsole นะมันค่อนข้างมีความหนานะครับถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นเนี่ยอันเนี้ยมีความหนาค่อนข้างมากนะแล้วเวลากดลงไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้สึกว่ามันบางหรือว่ามันยวบอะไรอย่างนั้นด้วย เพราะงั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันเหมือนเป็น midsole ย่อมๆตัวหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของรูระบายอากาศเนี่ยก็ค่อนข้าง มาตรฐานไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยเนาะแล้วก็ในส่วนของ traction บน insole ตัวเนี้ยก็กันลื่นได้โอเค แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเสียดสีเท้าหรือว่าเวลาใส่รองเท้าบางๆอะไรเงี้ยให้เกิดพวก spot หรือว่า hot spot อะไรเงี้ยอยู่เหมือนกัน อันเนี้ยไม่ได้มีอาการนั้นครับก็โอเคนะ insole ผมค่อนข้างชอบ แล้วก็ค่อนข้างชอบเลยตรงที่ตัวหน้าเท้ามันค่อนข้างหนา แต่มันไม่ได้หนาแบบนุ่มยวบอะไรงั้นนะมันยังมีความแข็งๆเหนียวๆอยู่นะครับแต่มันไม่ได้แข็งจนแบบกระด้างอะไรขนาดนั้น มันแน่นอ่ะมัน firm อ่ะผมถือว่าก็เป็น insole ที่ดีนะถึงแม้ว่าจะเป็นรองเท้า Stability เงี้ยก็เหมาะสมแหละแต่ถ้าเป็นรองเท้าอย่างเช่นพวก all around หรือว่าอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ใช้ได้ดี เพราะว่ามันก็ช่วยรองรับในการรับแรงกระแทก แล้วก็ทำให้ตัวเท้าเนี่ยที่มันเชื่อมต่อกับรองเท้ามันไม่ได้เชื่อมต่อกับ midsole ถูกป่ะมันเชื่อมต่อกับ insole ก่อนแล้ว insole ไปเชื่อมต่อกับ midsole อีกทีอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ตัวเท้าอะไรเงี้ยมันวางน้ำหนักแล้วก็ transition ต่างๆของเท้าอะไรเงี้ยค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันกระแทกกระทั้นหรือว่ารับแรงจากตัว midsole หรือว่า outsole อย่างเงี้ยโดยตรงเลยเนาะก็ค่อนข้างดีในส่วนของ insole นะต่อมาก็เป็นในส่วนของ traction หรือว่าพวก outsole นะอันดับแรกก็มีตรงนี้เลย slide support นะก็เอาไว้ตอนเบรกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอืมตอนที่เราเคลื่อนที่ไปทางด้านข้างอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีเลย การมีตรงนี้ก็เยี่ยมเลยนะครับก็จะเหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็จะมีด้านข้างเหมือนกัน บางคู่ที่เขาทำบางมากๆ ก็จะไม่มีด้านข้างเนี่ยมันก็ทำให้บางทีเราสไลด์หรือว่าเราไม่ได้วางเต็มเท้าของสไลด์อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราลื่นไปเลยก็ได้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยก็มีนะครับก็ถือว่าโอเค แล้วก็อันเนี้ยในส่วนของ traction อ่ะเห็นไหมมันจะเป็นแบบลายนูนๆแล้วก็จะแข็งๆหน่อยนะครับก็อันดับแรกคือถ้ามันแข็งอ่ะมันช่วยในเรื่องของความแข็งแรงอยู่แล้ว หรือว่าความทนทานนะยิ่งถ้ามันแข็งอีกหรือว่ามันเป็นลายปั๊มนูนอะไรอย่างงี้อีกมันจะช่วยในเรื่องของการยึดเกาะแล้วก็พวก direction การเปลี่ยนทิศทางอะไรต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับซึ่งในรูปแบบที่มันคล้ายๆดาวกระจายหรืออาจจะเรียกว่ามิซูบิชิอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ทำได้ประมาณนึงนะแต่อาจจะไม่ได้หนาแน่นมากนะครับอย่างพวก radial blade อย่างตัวพวก แซด หกสาม อะไรเงี้ยที่เขาแบบเออวิจัยมาเต็มที่แล้วว่ามันเปลี่ยนทิศทางได้ดี แล้วก็มันมันต้องมีแรงฝืดอะตอนที่เราออกแรงถูกป่ะมันต้องเบรกแล้วก็ดันตัวไปอีกทางหนึ่งเงี้ยในการเปลี่ยนทิศทางอะยิ่งถ้ามันมีพื้นที่ในการเบรกของยางกับพื้นมาก มันก็จะเปลี่ยนทิศทางได้ดีแล้วก็ได้ไวครับเราก็จะออกแรงไม่เยอะด้วยเนาะมันก็จะเปลี่ยนทิศทางได้ดีมากขึ้นอะไรอย่างนั้นนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าทำได้ดีด้วยความนูนแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นเหลี่ยมในมุมต่างๆ ที่มันยังเปลี่ยน transition ของเท้าหรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งเท้าอะไรต่างๆเนี่ยได้ดีอยู่นะครับไอ้ตรงรูปกลมๆนี่ก็เหมือนกันเหมือนช่วยในเรื่องการ transition ในการหมุนเท้าไปซ้ายขวาอะไรเงี้ยเราหมุนแล้วเราก็เบรกแล้วเราก็เปลี่ยนทิศทางได้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าดีในส่วนของด้านหลังก็ดีเนาะก็เป็นตัว traction ในคล้ายด้านหน้า ก็ถือว่าโอเคนะครับในเรื่องของ traction แล้วก็ถือว่ามีการออกแบบอะไรต่างๆ ได้โอเคเกาะดี แต่ตัว traction นั้นเนี่ยมันจะไม่ได้บางหรือว่าไม่ได้ตื้นเท่ากับพวก radial blade อะไรอย่างอันนี้เราจะเห็นว่ามันนูนแล้วก็มันหนานะครับมันจะเน้นในเรื่องของการวางหรือว่าการกระจายน้ำหนัก stability อะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างโอเค บวกกับที่ว่ามันต้องเปลี่ยนทิศทางได้บ้างเนาะโดยรวมตัว traction ของคู่เนี้ยก็ทำได้โอเคทำได้ดี ใช้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ใช้น่าจะเกือบเกือบเดือนแล้วแหละก็ยังโอเคอยู่นะครับใช้ได้สบายๆเลยรองเท้าค่อนข้างทนนะเพราะว่าถ้ารองเท้าไม่ได้ถึงกับทนเนี่ยผมใส่ประมาณเดือน สอง เดือนหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มออกอาการแล้วแหละแล้วก็มาดูใน ส่วนของยางหรือว่า traction เนาะอันนึงเนี่ยที่เราน่าสังเกตเนี่ยถ้าเทียบกับตัวหมุนๆหรือว่า แซด หกสาม อ่ะมันจะเป็นคล้ายๆกันนะแบบเดียวกันตัว แซด หกสาม กับหมุนๆตัวด้านหลังเนี่ยรู้สึกว่าจะยาวกว่านะครับแล้วก็ความกว้างอะไรต่างๆหรือว่าความกลมเนี่ยจะน้อยกว่านะเพราะว่าไอ้ตัวหมุนๆเนี่ยมันจะเป็นในตัวของ all round แล้วก็เน้นในเรื่องของความไวเพราะงั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ลงทั้งเท้าแต่ตัว Youlong อ่ะมันเป็น stability ไงคือมันอยากให้ลงทั้งเท้ากระโดดเยอะหรือว่าอะไรเงี้ยความมั่นคงของเท้าดีแต่ตัวที่เป็น all round หรือว่าอย่างพวก Aeolus หรือว่าอะไรเงี้ยที่เป็นตัวที่แบบเคลื่อนที่ไวเลยมันจะค่อนข้างแบ่งหน้าหลังนะครับพอเวลามันต้องแบ่งหน้าหลังเงี้ยตัวด้านหลังก็ต้องมี traction ที่ดีด้วยเพื่อที่เอาไว้เบรกตัวด้านหน้าก็ต้องมี traction ที่กว้างด้วยเพื่อที่จะเอาไว้เบรกเหมือนกันครับเราจะสังเกตว่าตัว Youlong เนี่ยมันจะออกเรียวๆแล้วก็มันจะมีความเป็นเส้นตรงมากกว่าแล้วก็ traction อะไรต่างๆจะพื้นที่โดยรวมจะเยอะกว่านะครับในด้านแนวตั้งนะไม่ได้รวมด้านข้างด้านกว้างอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเราเน้นวางทั้งเท้าไงรองเท้ามันออกแบบมาเพื่อให้แบบเน้นวางทั้งเท้าอะไรเงี้ยเพราะงั้นน่ะในเรื่องของการเปลี่ยน direction อะไรต่างๆเงี้ยก็อาจจะไม่ได้เท่ากับตัวที่เป็นรองเท้า all around อะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันเน้นในเรื่องของการ stability มากกว่าเนาะหรือว่าเน้นวางทั้งเท้าอะไรเงี้ยมากกว่าหน้าเท้าของ Youlong เนี่ยก็อาจจะกว้างกว่านิดหน่อยเพราะว่าเน้นยืนเนี่ยเน้นยืนไอตัว traction หรือว่าตัวยางบริเวณด้านหน้าครับครึ่งหน้านั่นแหละก็โอเค traction ก็ดีทนแล้วก็เกาะพื้นได้ดีเปลี่ยนทิศทางได้ดีเบรกได้ดีก็การวางเท้าหรือการแบ่งสัดส่วนต่างๆของเท้าก็ทำให้ตัว stability ของเท้ายืนได้ดีก็โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคในส่วนนี้นะโดยรวมสเปคของรองเท้าเนี่ยแต่ละจุดก็เน้นไปที่ stability นะตั้งแต่หน้าผ้าที่เป็น เค พี ยู เลยที่ล็อกเท้าได้ดีแล้วก็พอยืดหยุ่นได้นิดหน่อยแต่ก็ยังไม่ได้ลืมในเรื่องของ breathability หรือว่าการระบายอากาศได้ดีนะครับเพราะว่าตัวรูแรงต่างค่อนข้างเยอะแล้วก็ข้างในเป็นผ้าด้วยก็จะไม่ได้เสียดสีอะไรกับเท้าเรามากนะก็ในส่วนของ heel cup อะไรต่างๆที่เป็นส่วนของ support ของ upper ทั้งหมดข้างบนก็มีความแข็งแรงแล้วก็ support ได้ดีนะครับตัวลิ้นรองเท้าอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ได้กดหน้าเท้านะแล้วก็ในส่วนของ insole ก็ถือว่าดีเป็นส่วนที่ support ด้วยแล้วก็ทำให้ตัวเท้าเนี่ยมันนิ่งด้วยตัว midsole ในส่วนของ midsole ทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าดีเป็นส่วนที่เน้นในเรื่องของความ firm มันไม่ได้รู้สึกว่า support หรือว่าเด้งมากในเรื่องความ firm เลยกดไปเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ายวบเยอะก็เน้นเรื่องของการกระจายแรงที่ดีแล้วก็ในเรื่องของ anti torsion นิดหน่อยแล้วก็หลักๆคือในเรื่องของ stability คือการทำให้ตัวเท้าหน้าหลังเนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับไม่ได้แยกเท้าหน้าหลังอย่างตัวที่เป็นตัว all round อย่าง แซด หกสาม หรือว่าตัวหมุนๆอะไรอย่างนั้นเนาะแล้วก็ส่วน outsole เนี่ยก็ถือว่าดี traction อะไรต่างๆก็ทำได้ดีนะครับตัวพื้นที่ของหน้าหลังก็ถือว่าทำได้ดีในส่วนของรองเท้า stability นะก็ต่อไปเดี๋ยวไปฟัง performance การใช้งานนะว่ามันจะใช้งานได้ประมาณไหนบ้างครับ ในส่วนของการใช้งานเนี่ยอันดับแรกขอพูดถึงในเรื่องของ fitting ก่อนเลยแล้วกันนะครับ fitting เนี่ยพวกตอนใส่หรือว่าตอนอะไรเงี้ยสบายนะแล้วก็ความสบายผมไม่ได้รู้สึกว่ามันกดหน้าเท้าตามที่มันออกแบบไว้เลยแล้วก็ การล็อกเท้าอะไรต่างๆค่อนข้างดี ไม่ได้รู้สึกว่ามันแข็งเกินไปนะครับ แต่ feel เนี่ยมันอาจจะไม่ได้นุ่มเหมือนหนัง หรือว่าไม่ได้สบายเหมือนผ้าหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นผ้าหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกว่ามันเสียดสีกับตัวเท้าอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นหนังอย่างพวก แซดหกสาม เนี้ยก็โอเคมันไม่ได้เสียดสีแล้วก็นุ่มกว่าเนาะ อันเนี้ยมันล็อกหน้าเท้าได้ดีกว่า แต่มันก็ในความสบายก็พอประมาณหนึ่งพอควรนะครับ ไม่ได้แย่นะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกหนักอะไรด้วย ด้วยตัวของน้ำหนักเองเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะ ใกล้เคียงกับตัวรองเท้าปกติ อันนี้ก็เป็นเทียบกันเนาะระหว่างตัว Youlong ที่มากกว่าประมาณครึ่งไซส์แล้วก็ตัวหมุนๆเนี่ยที่น้อยกว่าประมาณครึ่งไซส์นะครับ ก็น้ำหนักก็ใกล้เคียงกันไม่ได้เยอะมากนะ แต่ก็ยังเยอะกว่าพวก หกสาม อะไรอย่างนั้นอยู่ดีนะครับ อันนี้มันเน้นในเรื่องของ Stability แล้วก็ในเรื่องของ support อะไรเงี้ยมากกว่าสำหรับตัวหมุนๆนะ แล้วก็ตัว Youlong เนี่ยเน้นในเรื่องของ Stability มากกว่า ก็ถือว่าโอเคนะรองเท้า Stability ในน้ำหนักประมาณนี้ครับ ที่วัสดุหรือว่าอะไรหลายๆอย่างค่อนข้าง firm นะ ไม่ได้แบบเป็นวัสดุที่มันยวบหรือว่าเบาหยุมอะไรอย่างนั้นเนาะ fitting เนี่ยถือว่าโอเค ใส่แล้วก็โอเคสบายดี ไม่ได้รู้สึกว่ามันกดเท้าอะไร แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแน่นจนเกินไปนะ ก็ปรับได้ดีนะครับ ในส่วนเชือกอะไรต่างๆ ก็ปรับได้อย่างอิสระเนาะ รองเท้าเนี่ยจริงๆอ่ะปรับง่ายมากเลย เพราะว่าตัวรูใกล้เชือกอ่ะมันก็เป็น เค พี ยู เหมือนกัน มันก็ดึงมันล็อกอะไรต่างๆกันได้คงที่มาก ตัวที่ยืดหยุ่นหรือว่าที่ยืดหดหลักๆก็คือตัวเชือก ซึ่งมันก็ไม่ได้ยืดหยุ่นได้มากอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันถูกดึงด้วยกลไกการร้อยเชือกอะไรของมันนะ ก็โอเคนะครับ อันนี้มันปรับได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะ หลากหลายอยู่ในการปรับเชือกสำหรับคู่นี้นะ ต่อมาเนี่ยเป็นเรื่อง sizing sizing เนี่ยส่วนตัวผมแนะนำบวกครึ่งไซส์นะ หรือว่าลองก่อนก็ได้ ถ้าลองก่อนได้คือดีที่สุด แต่ถ้าลองก่อนไม่ได้ผมก็แนะนำบวกประมาณครึ่งไซส์นะครับ ปกติผมจะใส่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยก็เริ่มกว้างแล้ว แต่เนี่ยใส่เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า รู้สึกว่าพอดี แต่ถ้าเป็น ยี่สิบเจ็ดอ่ะผมจะรู้สึกว่ามันแน่นไปหน่อย แล้วก็อาจจะชนหน้าเท้านะครับ แต่ตัวกลางเท้าผมว่าไม่มีปัญหาอะไรนะ เพราะว่าคู่เนี่ยจากการออกแบบที่เราเห็นก็คือมันค่อนข้างแฟลตนะครับ ตัวรูปเท้าหรือว่าตัวคนที่อุ้งเท้าสูงกลางๆหรือว่าเล็กน้อยอะไรเงี้ยใส่สบายเลย อันนี้ผมก็ใส่ปกติเลยไม่ได้ใส่พวก insole ซีดาหรือว่า insole ช่วยอะไรเลยนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใส่ปกติก็ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรนะ ก็ยังน้อยกว่าตัวหมุนๆหรือว่าตัวที่เป็น แซดหกสาม นะ อันนั้นนะต้องใช้พวก insole ช่วยบ้างนิดหน่อยนะครับ ส่วนตัว แซดหกสาม เนี่ยใส่พวก insole ช่วยหนักเลย เพราะว่าอย่างที่อธิบายไปคือมันมีบางส่วนที่มันดันในส่วนกลางเท้าเลยเนาะ มันก็เลยทำให้เราใส่แล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายนะครับ ต่อมาเนี่ยในเรื่องของ performance การใช้งานเนี่ยในเรื่องของการวางเท้าก่อนเลยกัน การยืนหรือว่าเราก้าวไปแล้วเราวางเท้าเฉยเนี่ย อันนี้ดีมากนะครับ ในเรื่องของ stability การวางเท้าความมั่นคงแรงต่างแต่ละก้าวอ่ะดีมากในจังหวะเกมที่ไม่ไว พอในจังหวะเกมที่มันไวปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเราต้องเป็น footwork อีกแบบหนึ่งอะถ้าสมมติเราใช้ แซดหกสาม มาก่อน เราก็อาจจะรู้สึกว่ารองเท้าเนี่ยมันอาจจะมีแรงต้านนิดหน่อย ถ้าเราจะเล่นแค่ปลายเท้าหรือว่ากระโดดจิกปลายเท้าไปหรือว่าอะไรงั้น แต่ถ้าเราแบบ footwork สไลด์สไลด์อะไรเงี้ยอยู่แล้วอะหรือว่าไปทั้งเท้า หรือว่าส้นลงแล้วก็ตบไปข้างหน้าหรือว่าอะไรอย่างงี้อยู่แล้วอะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ทำได้ดีนะผมรู้สึกว่ามันมันวางเท้าได้ดีอะอันดับแรกอะคือใส่ไปอะรู้สึกเลยว่าตัว รองเท้าอะแฟลตมาก แล้วก็วางเท้าได้เป็นแบบ neutral มากก็คือแบบใกล้เคียงกับเท้าเปล่า แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเท้าเปล่าขนาดนั้นนะครับ ก็คือสบายอะสบายแบบเออมันก็ไม่จำเป็นต้องใส่ insole เสริมนี่หว่าอะไรเงี้ยซึ่งปกติรองเท้าหลายๆคู่ผมจะใส่ insole เสริมเกือบหมดทุกคู่เลยนะครับแต่คู่นี้ไม่ได้ใส่เนาะเพราะงั้นอ่ะคนที่มีอุ้งเท้าสูงนิดหน่อยหรือว่ากลางเท้าสูงกลางๆอะไรเงี้ยอันนี้ผมก็แนะนำนะถือว่าเป็นตัวเลือกที่โอเคเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ดันมากแล้วก็เน้นในเรื่องของ Stability การวางเท้าเป็นหลักด้วยนะในจังหวะเกมไม่ไวสบายมากนะครับหรือถ้าเกมไม่ไวเล่นได้ไหมก็เล่นได้ก็ต้องเป็น footwork อีกแบบ แล้วก็การ move หรือว่าการเปลี่ยนทิศทางซ้ายขวาหรือว่าอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างโอเค ในเรื่องของ traction แรงต่างค่อนข้างดีนะแต่มันอาจจะไม่ได้คล่องเหมือนกับพวกรองเท้าออลาวอะไรงั้น อันนี้ก็ถือว่าดีโยกไปโยกมาอะไรเงี้ยเปลี่ยนทิศทางได้ค่อนข้างดี แล้วก็การเบรกอะไรต่างๆค่อนข้างอยู่ตัวทำได้ดีเลย แล้วก็ที่มันต่างจากตัว แซดหกสาม อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเมื่อยข้อเท้าน้อยลง เพราะว่ามันมีพวก upper อะไรเงี้ยช่วยด้วยมั้งมันไม่ทำให้รู้สึกว่าเวลาเราเบรกแรงๆเงี้ยเหมือนข้อเท้าเรามันจะเกินหน่อยต้องใช้แรงข้อเท้าแบบช่วยดึงด้วยอะไรงั้นอันนี้ไม่มีนะครับมีน้อยมากก็คือเบรกแล้วก็วางเท้าวางเท้าไปเลยตัว upper อะไรต่างๆถ้าเราล็อกมันโอเคแล้วมันก็ช่วยเราค่อนข้างชัดนะก้าวเท้าอะไรต่างๆ สมมุติว่าวางเต็มเท้าหรือว่าวางส้นเท้าไปหน้าเท้าแล้วก็ยกแล้วก็วางส้นเท้าหน้าเท้าอะไร transition อะไรต่างๆค่อนข้างโอเคค่อนข้างทำได้ดี ก็ในส่วนของการ movement นะการเปลี่ยนทิศทางซ้ายขวาหรือว่าอะไรเงี้ยจังหวะยึกยักอะไรเงี้ยก็โอเคทำได้ดีแหละแล้วก็ส่วนสุดท้ายเป็นในส่วนของพวก cushion นะครับตอนที่เรากระโดดหรือว่าอะไรเงี้ยอันเนี้ยเหมือนที่ผมบอกไปตอนแรกเลยคือเวลาโดดหรือว่า landing กระแทกหรือว่าอะไรเงี้ยผมไม่รู้สึกว่ามันนุ่มนะแต่มัน firm มันเหมือนรองเท้าพวก ASICS หรือ Mizuno อย่างเงี้ยที่เวลาถ้าเคยใครใส่นะเวลากระแทกอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันนุ่มหรือว่ามันยืดอะไรขนาดนั้นนะแต่รู้สึกว่ามัน firm และมันไม่กระแทกแล้วก็มันไม่เจ็บนะครับผมไม่ได้รู้สึกว่ามันตบหน้าเท้าแล้วแบบมันสะเทือนอย่างตัวพวก แซดหกสาม หรือว่าพวก Yonex ทั่วไปอะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ยมันกระจายแรงอะไรต่างๆ ได้โอเคกว่า และเหยียบไปก็ firm กว่า ไม่ได้รู้สึกว่ามันยวบด้วยครับเพราะเวลาเราใส่พวก midsole ที่มันแบบนุ่มหรือว่ายวบๆอะไรเงี้ยอย่างพวก Victor ที่มันเน้น support เราจะรู้สึกว่าตัวเท้าเวลาเหยียบลงไปก้าวหนึ่งหรือว่าโดดลงมาหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าทิ้งน้ำหนักเยอะๆเราจะรู้สึกว่ามันจะส่ายซ้ายขวาหน่อยเนาะอันนั้นเป็นจุดที่ทำให้เราบาดเจ็บได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้อีก แล้วก็ทำให้เราเมื่อยพวกข้อต่อหรือว่ากล้ามเนื้ออะไรเงี้ยมากขึ้นอีกเพื่อที่จะประคองตัวเราให้มันยืนอยู่ได้เนาะอันนี้ค่อนข้างดีในส่วนของ cushion ในเรื่องการกระโดดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างโอเค มันอาจจะไม่ได้นิ่มแต่โดยส่วนตัวผมอะน้ำหนักก็ค่อนข้างเยอะอยู่ประมาณนะครับถ้าเทียบกับคนที่เป็นเท้ายี่สิบเจ็ดหรือว่าอะไรอย่างงี้เท่าๆกันนะน้ำหนักค่อนข้างเยอะแล้วโดดลงมามันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเนาะถ้าเทียบกับ แซดหกห้า สบายกว่าเยอะโดยที่ยังไม่ต้องเปลี่ยน insole เลยนะเออ แซดหกห้า ที่ใช้ซีดาร์หรือว่าอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออมันก็นุ่มหรือว่ามันยวบก็พอๆกันแต่เนี้ยมันก็ไม่ได้รู้สึกสะเทือนอะไรเลยแล้วก็ความล้าความอะไรอย่างเงี้ยจากการตีก็ไม่ได้เยอะด้วยก็ประมาณนี้นะสำหรับตัว VS Youlong อ่ะก็ หลักๆอ่ะมันเป็นรองเท้า Stability ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่ชอบแบบสายยืนอยู่ตัวหรือว่าอาจจะเป็นน้ำหนักเยอะก็ได้นะครับ อันนี้ผมแนะนำนะ เพราะว่าพวกน้ำหนักเยอะอย่างผมเอง หรือว่าคนที่อุ้งเท้าสูงกลางๆ หรือว่าเล็กน้อยอะไรเงี้ย เวลาใส่พวกออราวทั่วไปอ่ะมันจะมีดันกลางเท้า แล้วก็ถ้าน้ำหนักเยอะไอตัวดันกลางเท้าอ่ะมันไม่ค่อยเหมาะนะครับ เพราะว่าเวลาเราโดดหรือว่าเราย่ำอะไรลงไปเงี้ยน้ำหนักมันยิ่งเยอะมันก็ยิ่งกดกับรองเท้าเนาะ มันเหมือนว่าเป็นแรงสู้กัน ซึ่งรองเท้าเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีแผ่นคาร์บอนหรือว่ามีส่วนนูนส่วนโฟมนูนอะไรเงี้ยอยู่ตรงกลางเท้าอ่ะเราก็ไม่ควรไปสู้กับมันนะครับ ยิ่งมีส่วนตรงนั้นเยอะมันก็ยิ่งทำร้ายเราเยอะนะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครไม่ได้อยากเปลี่ยน insole หรือว่าปรับ insole อะไร แต่เป็นคนที่ในกลุ่มที่ผมบอกมาอย่างเงี้ยแล้วก็อยากได้รองเท้าที่มัน stability ดีๆ การกระจายน้ำหนักดีๆ แล้วก็ล็อกในส่วนของ upper ในส่วนของเท้าหลังเท้าอะไรเงี้ยดีๆอย่างเงี้ยก็แนะนำครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ VS Youlong เนาะก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ